สวัสดีครับผมพบกับช่อง The Speed Bike นะครับก็มารีวิวรถ แถมให้ EP พิเศษนะครับวันนี้ก็เป็น รถที่ลูกค้าสั่งจัดทรงนะครับคือจะรีวิวให้ ลูกค้านะครับคันนี้คือลูกค้าสั่งจัดทรงจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูว่ารายละเอียดคันนี้ทำไปยังไงบ้าง ใช้เวลาทำเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูได้เลยนะครับรายละเอียดคันนี้เป็นรถปี 1997 เวอร์ชัน S นะครับผมที่ใช้มาทำนะครับคันนี้ลูกค้าจำกัดงบมาให้นะครับผมก็ทำตามงบให้เลยก็คันนี้เก็บรายละเอียดไปหลายจุดนะครับของแต่งก็เยอะพอสมควรท่อ M4 ปั๊มหลัง ปรับระดับได้ไมค์2ลูกไฟหน้าเป็น LED แต่งยาง เป็นยาง สายลุยเลยผมแถมให้ลูกค้าไปเลยนะคันนี้นะลูกค้าแล้วก็มีกันล้มแบมโบ้ ครับผมสวยๆนะครับ สีทำใหม่ให้เรียบร้อยครับผมเบาะลูกค้าต้องการซ้อนผมสั่งทำพิเศษเป็น2ตอนนะครับคือเลือกได้ว่าจะทำเบาะสั้นหรือเบาะยาวถ้าจะนั่ง2คนผมทำเบาะปกติก็นั่งได้2คนแต่ว่ามันจะชิดกันเกินไปอันนี้คือทำเผื่อให้ลูกค้าได้นั่งสบายๆนะครับผมก็อันนี้เก็บงานอะไรบ้างก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดทุกอย่างเลยคือพร้อมใช้เลยเอาไปก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้ รถสวยมากคันนี้คือสไตล์ดำโทนดำ งบคันนี้อยู่ที่ 60,000 บาทแค่นั้น 60,000 บาทได้สภาพนี้ไปเลย แต่งให้ล้นๆเลย 60,000 คือคุ้มเลย 60,000 แค่รถเปล่าๆก็ 45,000 แล้ว นี่เท่ากับทำไป 15,000 เองก็ได้ของได้อะไรด้วยก็สำหรับใครที่สนใจนะครับอยาก สั่งทำหรือว่าสั่งจองจัดทรงคาเฟ่กับร้านเราก็ติดต่อมาได้เลย add ไลน์ผมเบอร์ที่ 084 552 9245 นะครับผมแปะเป็นลิงก์ด้านล่างไว้ให้ก็เดี๋ยวคลิปเสียงเดี๋ยวผมจะอัดไว้ให้ต่างหากแต่คันนี้ไม่ได้อัดคลิปเสียงให้นะครับคือมาถ่ายรีวิว การจัดทรงให้แค่นั้นนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมงบ 60,000 ได้สภาพนี้เลยคุณกำแค่เงินมาแล้วรอระยะเวลาคันนี้ทำไป2อาทิตย์แค่นั้นจบ ที่ร้านไม่มีดองงานนะครับคือไม่มีเดือนหนึ่งนะครับ สั่งปุ๊บขึ้นงานทันทีนะครับถึงจะสั่ง5คัน10คันขึ้นพร้อมกันเลยคือช่างทำ เราทำแบบไม่ดองงานคือขึ้นงานได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับผมที่ร้านผมจะไม่ดองงานสังเกตได้เลยที่ช็อปจะไม่มีรถรอนะครับผมไม่มีรถค้างสต็อกนะครับไม่ทำไม่ดองงานไม่ให้ลูกค้าปวดหัวแน่นอนคือต้องได้รถจองเงินมัดจำครึ่งหนึ่งของราคารถ 60,000 ก็มัดจำ 30,000 นะครับผมก็ คันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งกทมคันนี้ ก็ไปอยู่กทมสำหรับลูกค้าอยากสนใจอยากสอบถามก็โทรมาที่เบอร์ 0845529245 Facebook ผมพิชัย สอนทอง add ไลน์ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามช่อง NUISPEEDBIKE ด้วยนะครับ เราทำรถทุกแนว สปอร์ตตัวพันหรือว่ารถนำเข้าทุกอย่างแต่เน้น chopper กับ CB จะเป็นหัวใจหลักของเรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ